สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับตาหมูเช่นเคยนะครับวันนี้ตาหมูจะมาอัปเดตข่าวใหม่นะครับอาจจะไม่ใหม่สำหรับทุกคนนะครับแต่ใหม่สำหรับตาหมูนะครับก็คือว่าเป็นโรคชนิดใหม่นะครับ ที่โรคกำเนิดใหม่ของทุเรียนนะครับตอนนี้ ก็จริงๆมีการวิจัยอยู่หลายปีแล้วนะครับแต่เพิ่งมีการยืนยันนะครับว่า โรคนี้ ก็ชื่อว่าโรคฟิวซาเรียมนะครับ ก็ให้สังเกตนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับนี่ครับสองต้นนี้นะครับที่ตาหมูถ่ายนะครับนี่นะครับ ต้นข้างซ้ายมือนะครับจะใบดำใบสวยนะครับส่วนต้นข้างขวามือนี่นะครับ จะใบเหลืองๆซีดๆนะครับ ก็ได้รับการยืนยันนะครับจาก เซลล์หรือว่าจากอาจารย์หลายท่านนะครับว่า เป็นโรคฟิวซาเรียมนะครับตอนนี้นะครับก็อาการเป็นยังไงนะครับอาการเริ่มมาดูกันนะครับนี่นะครับ ปลายกิ่งครับ ใบจะเหลืองแห้งร่วงนะครับจากปลายกิ่งเข้ามานะครับ นี่ครับจากปลายกิ่งเข้ามา นี่ครับแบบนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็ <coughs> ยอดนะครับต้นจะใบจะเหลืองตั้งแต่ยอดนะครับลงมานะครับนี่ครับแต่ตาหมู ทำการตัดยอดที่เหลืองทิ้งไปแล้วนะครับตัดลงมา1ข้อนะครับสมมุติว่า ถ้าเหลืองถึงกิ่งไหนนะครับก็ให้ตัดต่ำกว่ากิ่งนั้นอีกหนึ่งชั้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเหลืองอยู่ตลอดครับยังไม่ยอมหยุดเหลืองนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ใบจะเริ่มเหลืองร่วงจากปลายกิ่ง กิ่งก็จะแห้งนะครับนี่ครับกิ่งจะแห้ง ลามเข้าไปจนถึงต้นนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็คือตายนะครับ ก็ เท่าที่ ถามแล้วก็ศึกษาข้อมูลมายังไม่มียารักษานะครับโดยตรงนะครับ มีแต่ การป้องกันนะครับ การล้างกิ่งการล้างใบ ล้างรากอย่างนี้นะครับมีนะครับ แต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยโอกาสรอดน้อยนะครับนี่นะครับดู แต่หมูจะถอยหลังให้ดูนะครับเต็มๆนะครับเต็มต้นนะครับเปรียบเทียบกันระหว่างต้นนี้กับต้นอื่นๆนะครับมองเห็นครับมีแสงแดดนะครับ เห็นไหมครับ สีจะ คนละสีกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นโรคชนิดใหม่ที่ชาวสวนทุเรียนควรระวังกันเลยนะครับ ถ้าตัดลูกหมดหรือว่า ยังเป็นทุเรียนยังไม่เอาลูกก็ควรพ่นยาเชื้อราดักไว้เลยนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวไปดูให้ชัดๆกันแต่หมูขอมุดกิ่งหน่อยนะครับ น้องรถถังไปไหนแล้ว หายไปแล้วน้องถังที่โดดน้ำอยู่เลยนะครับ นี่นะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับเนี่ย เห็นไหมครับถ้าต้นนี้ต้นปกตินะครับนี่ครับ เห็นไหมครับใบสวยดำนะครับ แต่ถ้าเป็นโรคนี้เมื่อไหร่นะครับทั้งต้นนะครับย้อนแสงแดดพอดีนะครับนี่ครับ ทั้งต้นนะครับจะเหลืองหมดนะครับ ใบจะไม่เขียวไม่เขียวเงานะครับ นี่นะครับ ก็ ควรรีบป้องกันก่อนนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับจะเริ่มกำลังเริ่มแล้วนะครับ นี่นะครับ ใบเริ่มเหลืองซีดแล้วนะครับนี่ครับเหลืองซีดแล้วครับ นี่นะครับจะร่วงแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักจะร่วงครับนี่ใบโคนดูโคนใบร่วงเต็มเลยนะครับ ก็ ตาหมูก็ทั้งราดนะครับราดโคนนะครับเชื้อรานะครับทั้ง ดูแลรักษาครับทั้งหมดนะครับก็ ยังไม่หายนะครับ แล้วก็ สอบถามทั้งอาจารย์นะครับที่อยู่เกษตรเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ แล้วก็เซลล์ต่างๆที่ขายปุ๋ยต่างๆนะครับเซลล์ก็จะมีความรู้มากกว่าเรานะครับเซลล์เขาอบรมเขาอะไรนะครับก็ถามเขาดูนะครับก็ยังไม่มี ตัวยาที่ทำให้หายขาดได้นะครับมีแต่ว่าอาจจะหายบ้างบางต้นอย่างนี้นะครับแบบฟุกๆหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่เท่าที่รู้มายังไม่มียารักษา ก็ฝากเพื่อนๆระวังกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับข้อสำคัญนะครับเหลืองนะครับเหลืองตั้งแต่ปลายกิ่งนะครับเข้ามาหาโคนนะครับกิ่งจะแห้ง กิ่งจะค่อยๆแห้งตายนะครับ แล้วก็ยอดนะครับจากเหลืองจะยอดลงมานะครับเหลืองมาเรื่อยๆนะครับ การป้องกันเบื้องต้นก็คือถ้าเหลืองจากยอดลงมาก็ตัด ลงมา1คำกับ1ข้อนะครับนี่ครับหมูตัดไปแล้ว1ข้อนะครับแล้วก็ทายากันเชื้อรานะครับ ส่วนกิ่งนะ กิ่ง ก็ตัดกิ่งนะครับ ถ้ากิ่งแห้งอย่างนี้ก็ตัดกิ่งครับ แต่ทีนี้ตาหมูยังไม่ได้ตัดนะครับก็มาถ่าย คลิปให้ ชาวสวนทุกคนระวังกันด้วยนะครับ ถ้าใครมีเป็นแล้วหรือว่าใครมียาอะไรดีๆแนะนำก็ทัก แชททัก Line ทักโทรหาตาหมูแนะนำตาหมูได้นะครับตาหมูก็อยากรักษาให้มันหายนะครับ ก็ ขอลาคลิป นี้ กันแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไปดูน้องรถถังกระโดดน้ำสักทีหนึ่งนะครับ ถัง นี่นะครับน้องรถถังอยู่ไหนครับนี่ครับนี่นะทางนี้นะ น้องรถถังครับชอบว่ายน้ำครับวันหนึ่งลงน้ำประมาณ 10-20 รอบนะครับ ตาหมูจากไปจริงๆแล้วนะครับก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ตาหมูด้วยนะครับสวัสดีครับ